คืออย่าเรียกว่าท้าให้เลียเลย อันนี้มันคือท้าให้เอาลิ้นแตะ โอ้โห ไม่ไหวแล้วเว้ย
แฉะๆพี่ ขาวๆเหมือนจักแร้ที่เปียกเหงื่อ
มึงน่าจะต้องเคยเลียมาเยอะอยู่นะ
อุ้ยอ๋อพี่เป็นคนพี่ต้องเป็นคนเราให้หรอ อะไรอ่ะ สวัสดีค่ะบีบาเลอร์ค่ะ
สโลแกนว่า
โสดจีบได้ค่ะ
ไหนทำ
สวัสดีครับ นายจ้า
สวัสดีค่ะสนุกซิก้าค่ะ
เดี๋ยวนี้เป็นสนุกซิก้าแล้วเนาะมาแบบสดใสน่ารักกุ๊กกิ๊ก
สวัสดีครับเตอร์ครับ
ขอแบบ energy เยอะ
เนี่ยเยอะสุดละ
ไม่เยอะหรอ challenge ของเราวันนี้เนี่ย นอกจากเราทำ challenge แบบแข่งๆมาเยอะ
ค่ะ
นอกจากท้าให้ดมท้าให้ชิม
สีเหลืองไม่ต้องกินเลย นี่ว่าต้องกินแล้วแหละ
Dunkin' Donuts Krispy Kreme
อังกี้ครีม อังกี้ครีม
แต่ challenge ของเราวันนี้ก็คือท้าให้เลีย
เลีย อะไรที่มันเป็นกินกินแล้วน่าจะขนาดแหละ
ถ้าพูดถึงเลียนายกลัวอะไรที่สุดถ้าต้องเลีย
ถ้าเป็น texture แบบแปลกๆอ่ะนายว่าน่าจะแบบมันจะฟุ้งซ่านอ่ะ ได้ง่าย
เลียอะไรเนี่ย
ปกติเป็นคนชอบเลียไหม
ก็ชอบอ่ะพี่
ไหนช่วยเลียให้พี่ดูหน่อย
ไม่อยากเล่นอีกแล้วอ่ะมาลงมาเลียอะไรตรงนี้ คนดูเยอะแยะ
อ่ะถ้าพร้อมแล้วงั้นไปฟังกติกาจากมีน่าเกลียด
เลียไงซ้อมเลีย
จะเลียไหม จะเลียไหม จะเลียไหมจะเลีย
เราจะให้ทุกคนได้เลียสิ่งของปริศนาจำนวน2ครั้งด้วยกัน โดยห้ามเอามือออกมาจับ แล้วก็ห้ามเปิดผ้าปิดตาออกมา
โอเคครับ
กรีดได้แหกปากได้หรือจะด่าอะไรก็ได้หลังจากเลียแล้วเราจะให้เวลาในการวิเคราะห์แล้วจะให้เลือกเพียงหนึ่งคำตอบเท่านั้นถ้าตอบถูกถึงจะได้คะแนนพร้อมไหม
พร้อมนิดนึง
พร้อม
พร้อม
มาดิ
พร้อมค่ะ
ไหนขอดูความพร้อมของการเลียหน่อย อันนี้เลียอะไรอ่ะ
จะเลียไหม จะเลียไหม จะเลียไหม
และของอย่างแรกแลบลิ้นออกมา
อุ้ยอ๋อพี่เป็นคนพี่ต้องเป็นคนเราให้หรอ อะไรอ่ะ
แลบลิ้นออกมาเลียเอาเอง
ตื่นเต้นอะ
แล้วลิ้นอีก ขอยาวๆหน่อยเร็ว
โอ๊ย
ยืดออกมาเลียข้างหน้าของอยู่ข้างหน้า แล้วลิ้นออกมาเยอะๆแล้วลิ้นออกมาบ้าง อย่าเอามือดิอย่าเอามือก
ลัว
เลียเลียของอยู่ข้างหน้า
ไหนอะ
เลีย
อะไรอะ
อะไรวะเนี่ย
ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย
คุ้นว่ะ
อ่ะ
คุ้นว่ะ
เออ <laughs> ดูเหมือนไม่ค่อยกล้าเลียเลย
เฮ้ยแต่คืออะไรวะ หรือว่ามันยาวปะมันยาวปะ มันยาวปะพี่ต้า
ไอ้ยัดแค่
ใช่ไหม อมเลยได้ไหม
อมเลยได้ไหม Oh my god ว้าว
แค่นี้เหรอ
ใช่
เนี่ยจะตอบได้ไหมเนี่ย
น่าจะเป็นแบบพวก snack อะนายว่านะ
เป็นพวก snack เนาะ
ใช่
คุ้นว่ะไอ้รอบแรกเลียเลียปุ๊บแล้วเหมือนรู้เลยว่าเป็นของทอดอะ
ทำไมถึงคิดว่าเป็นของทอด
มันมีกลิ่นแบบเหมือนกลิ่นที่ทอดผ่านน้ำมันนะพี่
อ๋อมันมีกลิ่นน้ำมันใช่ไหม
ใช่ใช่
เฮ้ยมันเหมือนน้ำตาลอะ
มันเหมือนน้ำตาล
มันมีความกรุบกรุบอะ แล้วมันยาวด้วยปะมันยาวนะเมื่อกี้รู้สึกว่ามันแบบยาวอะ
เหมือนเป็นอะไรที่เคลือบน้ำตาลอะอะไรวะ
corn puff เหรอ ประมาณเนี้ย
พวกขนมกรอบๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่
น้ำตาลปี๊บมันจะหวานแบบนี้เลยเหรอวะ อันนี้ว่าเหมือนขนมไทยมากเลยอะที่หนูเรียนเมื่อกี้
แต่เอาจริงๆป่ะมันเหมือนน้ำตาล เหมือนอะไรที่เป็นเคลือบน้ำตาลอ่ะ
คืออย่าเรียกว่าท้าให้เลียเลย อันนี้มันคือท้าให้เอาลิ้นแตะ โอ้โห ไม่ไหวแล้วเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คิดถึงพวกโดนัทอะพี่
โดนัท
โดนัทใช่ โดนัทกับไข่เต่า
หนูคิดว่าเป็นน้ำตาลปี๊บค่ะ
คิดว่าเป็นน้ำตาลปี๊บ
ใช่เพราะมันหวานมาก
เพราะมันหวาน
หวานเป็นโทนนั้นเลย
สรุปตอบว่า
น้ำตาลปี๊บ
corn puff เหรอ
ตอบว่าขนม corn puff นะ
ใช่ครับ
ตอบว่า
เวเฟอร์
เวเฟอร์
น้ำตาลทรายค่ะ
สรุปตอบว่า
น้ำตาลทราย
น้ำตาลทราย
ขอตอบเลยแล้วกันว่าโดนัท
โดนัท
ใช่
1 2 3 3
แป๊บนึงนะ มันคืออะไรวะ
ไข่หงส์จ้า
ใครตอบได้นะ ใครตอบได้
ไข่หงส์จ้า
จริงด้วย
ไข่หงส์จ้า
ไม่ใช่ไข่หงส์ไข่เหี้ย
ขนมไข่หงส์รู้จักปะ
ไม่รู้จัก
มันคือนี้แหละ แต่ว่าผมเรียกไม่ถูกอ่ะ ผมอันนี้แหละ
ซึ่งจริงๆมันคือไข่หงส์ไข่ห่านหรือไข่เหี้ย
ชอบมาก
ลองกินดูเจ้านี้อร่อยมาก
ชอบอ่ะ
อันนี้ก็เป็นกินคำเดียวเหรอ
จะเลียไหม จะเลียไหม จะเลียไหม
ลิ้นนะลิ้น
อะไรอ่ะเนี่ยไม่เห็นเหมือนเมื่อกี้เลยอ่ะ
อีกครั้งหนึ่ง
แป๊บนึงได้ปะ มันไม่ได้รสชาติอะไรเลยอ่ะ มันไม่ได้เลยพี่ต้า
ฮะ แบบนี้มันไม่ใช่การเลีย ไอ้ จะไปรู้ได้ไงเนี่ย
เลียได้เลย
อะไรวะ
อ่ะรอบที่สอง
เออ ทำไมยังเลียไม่เสร็จเลยพี่ต้า
มันมีสิ่งนี้อยู่ในโลกนี้ด้วยเหรอ มันไม่ได้กลิ่นอะไรเลยอ่ะ
ไม่ได้รสชาติอะไรเลยพี่
อ่ะอีกรอบหนึ่ง ลิ้นยาวๆหน่อยลิ้นยาวๆหน่อยดิ
อะไรวะ อะไรวะ อะไรวะ
แข็งอะแต่มันมีความเนียนนะมันจะเป็นอะไรปะวะสารส้มอะ
มันมีความเนียนใช่ป่ะ
มันคืออะไรวะเป็นขนด้วยนะใช่ไหมพอรู้สึกว่ามันทิ่มอ่ะ เหมือนเป็นหนามเลยอ่ะ
โหอันนี้ยากอะพี่ ยากกว่าเมื่อกี้อีก
อะไรวะเนี่ยพี่ต้าปั่นมะเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ
เลียไปรู้สึกยังไงบ้าง
มีความขรุขระแข็งแข็ง
เคยเลียอะไรที่ขรุขระแข็งแข็งบ้างไหม
ฮะ เหมือนเอาแบบผิวถนนมาให้เลีย
แสดงว่าเคยเลียดิ
แต่ที่เรารู้ว่าเราจะหนูไม่สามารถ ไม่ได้รสเลย
มีความเหลี่ยมนิดนึงอ่ะ
มีความเหลี่ยมนิดนึง
มีมุมอ่ะมีมุม แล้วก็เป็นแท่ง
เป็นแท่ง
ทุเรียน
สรุปตอบว่า
สารส้ม
สารส้ม
จุ๊บปะจุ๊บ
จุ๊บปะชุบนะ
ใช่
ลูกอมชุบปะชุบนะ
ใช่ครับ
บอระเพ็ด
บอระเพ็ด
มันทอด
มันทอดสิ่งของที่อยู่ข้างหน้าในข้อที่สอง 1 2 3ลิ้นจี่
มึงให้กูเลียลิ้นจี่เหรอ มึงล้างยังไง
ล้างแล้วลูกที่เลีย
ป้าล้างอะไร
ไม่ ลูกที่เลียเนี่ยคือล้างเรียบร้อยแล้วจริงๆ
โอ้โห
ลิ้นจี่ ลิ้นจี่
แล้วลิ้น
ลิ้นจี่
ก็คือได้ชิมเปลือกมันอย่างนี้เหรอพี่โอ้
ลิ้นจี่
โอ้โหแล้วใครจะไปได้ ใครเขาจะไปรู้วะเนี่ย ไหนดิ ไม่ได้เลย ถ้าให้ดมอ่ะได้อยู่
ทุกคนเอาดีๆทุกคนใครจะทายได้คะใคร เนี่ย ใครจะทายได้
จะเลียไหม จะเลียไหม จะเลียไหม
เลียนะเลียเลียไอ้เต้อย่ากัดดิ
ขอจับมือด้วย
อ่ะจับมือ
อุ้ยได้กินแล้ววะอุ้ยได้กินแล้ววะ เป็นผัก
ฉันละเกลียดเด็กที่เซนส์ดีอย่างเธอจริง
ๆเลียดิหนึ่ง
อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ย
หนึ่งครั้ง
สลัด ใช่ไหม
อยู่ข้างหน้าเลียเลย
<laughs>
ก็คงไม่หวังให้พ่อกินผักแล้ว
อย่าเข้าไปเลยพี่ป้า
อุ้ย มันคืออะไรอ่ะ
เอ้ยยอม
อีวิกี้โก
อะไรวะ อะไรวะ
มันเป็นของที่ต้องกินอ่ะอันเนี้ยผักคิดว่าเป็นผัก
แมงกะพรุนเหรอวะ แมงกะพรุนหรือไม่ก็ต้องเป็นใบอะไรสักอย่างไหม
ตอนแรกที่ได้กลิ่นเลยนะ เป็นผัก แต่พอเมื่อกี้ตอนแรกคิดว่าเป็นเห็ดกลิ่นเห็ดมาเลยแต่พอเอาลิ้นพาดเอาลิ้นแตะมันไม่ใช่มันเป็นใบ
ผักเครื่องเคียง ผักไอเนี้ยผักใบ ผักเขาเรียกว่าผักอะไรผักหอมแหละใช่ไหมที่เอาไว้กินกับกิมจิเอาไว้กินกับหมูย่างอ่ะใช่ไหมผักหอม
แมงกะพรุนปะ
ตอบว่า
แมงกะพรุน
แมงกะพรุนนะ
ครับ
ผักชี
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 ตอบว่าผักชี
มันมีความเป็นแบบมีแบบซี่ๆอะครับ
เป็นหยักๆ
เป็นหยักๆใช่
มั่วเลยแล้วกัน
ตอบว่า
ผักกาดแก้ว
ผักกาดแก้ว
ใช่
อ่ะสรุปตอบว่า
ผักชีธรรมดา
ผักชีธรรมดา
ผักกาดหอม
ตอบว่า
ผักกาดหอมค่ะ
ผักกาดหอมและของที่อยู่ตรงหน้าคือ ผักกาดหอม
ใกล้เคียงนะ อันนี้รู้ว่าเป็นผัก
น่า
ผักกาดหอม
โอ้ผักกาด
ผักกาดหอม
ก็จะนึกไปไม่ถึงผักกาดหอมอยู่ดี
ผักกาดหอม
ผักกาดหอมเหรอก็ได้แหละ
ให้เด็ดให้ดูไหมเขาทำกันอย่างนี้นะทุกคนเด็ดผักมาวางขี้หมูห่อปุ๊บนี่ไอหัวเนี่ยหัวใหญ่ๆเนี่ยปุ๊บเข้าปาก
แดงแล้ว
จะเลียไหม จะเลียไหม จะเลียไหม
ฮะ อุ้ยอันนี้เขียวมาเลยอ่ะเขียวมาเลย
อุ้ยรู้แล้ว รู้เลย
อ่ะอีกรอบหนึ่งไหม
เฮ้ย พี่ป้าเดี๋ยวเตรียมเลยเดี๋ยวโดนกูด่าอีกรอบแม่เลยเนี่ย
โหย เอาจริงดิอีกรอบ
โอ้โห
เลียดิเลียดิ เลียครั้งที่หนึ่งแล้วนะเลียยังลิ้น อะไรวะ
แหยงว่ะ
รู้อันนี้รู้เลย
ทำไมรู้อ่ะ
รู้เลย
มั่นใจไหม
ลอยเปอร์
โอเคยัง
อุ้ยอะไรอ่ะมันเหมือนเมื่อกี้เลยแต่มันเขียวกว่า
เอ้ยอันนี้เป็นขนเหมือนเมื่อกี้เลยอ่ะ สนุกมากป้าคอยไหนหน้าอยู่ไหนวะ มีความสุขแค่ไหนไหนพูดดิ ไหนอยู่ไหน พี่ต้า ไหม ขออนุญาตตับอร่อยหมุยอ่ะอุ้ยขนลุกอ่ะ
นึกถึงออกอย่างเดียวเลย
นึกถึงออกอย่างเดียวเลย
ใช่
คิดว่าอันนี้น่าจะชินที่สุดแล้วเพราะว่ามันเป็นขนขน แล้วก็สิ่งที่มันเป็นขนขนขึ้นมามันมีไม่กี่อย่างหรอก
มีอะไรที่มีขนขนบ้าง
เงาะ
แล้วมีอะไรอีก
หมอย
อันนี้นะว่านายรู้
รู้สึกยังไงบ้างตอนที่เลียไป
texture อีกแล้ว texture มันจะเป็นขรุขระ แล้วก็เหมือนเป็นเหมือนเส้นใยอะไรสักอย่างอ่ะขึ้นมา
อีขนลุกอ่ะเอ๋ได้เลยได้ไหม
ปลา red oak ป่ะ
ตอบว่า
red oak
red oak
เงาะครับ
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
อันนี้90เลย
เงาะค่ะ
เงาะครับ
เงาะ ตอบเงาะเปิดตาเลย
สรุปตอบว่า
เงาะ
เฉลยจ้ะ เงาะถูกต้อง อีวีกินอีกแล้วอย่า
หนูสามารถกินหมดนี้ได้ด้วย
เงาะจ้ะ เงาะจ้ะ
พี่ตาขอโทษอีกรอบนะคะพี่เป็นนะคะพี่ตา ล้างยัง
ล้างแล้วอันนี้เห็นไหมความสะอาดต่างกันเลย
พี่ตามันไม่ได้ ไม่ชอบ
เงาะจ้ะ แล้วเฉลยเงาะจ้า
อันนี้แบบเรียนแล้วรู้เลยอ่ะ
อันนี้ง่ายอยู่ใช่ไหม
ง่ายอันนี้ง่ายนี่
red oak ไหมล่ะ
เศร้าแล้ว
red oak สีแดงเหมือนกัน
น่ารักอ่ะน้องเงาะ
จะเลียไหม จะเลียไหม จะเลียไหม
อะไรอ่ะ
เลียสิ
กลิ่นหอมมาก
กลิ่นอะไรวะเนี่ย
เลียแล้วนะครั้งที่หนึ่ง
ฮะ วิ อร่อยอยู่นะ
อร่อย
เฮ้ยอะไรวะ
โอ้ยเผ็ด คุ้นๆอ่ะ
มี texture เป็นเครื่องแกงแน่นอน
แม่งเป็นกลิ่นแบบคาวมากเลยอ่ะอะไรวะ
กินคาวนึกถึงอะไรบ้าง
โอ้โห
texture มันเป็นยังไง
texture มันแบบแฉะๆพี่คาวๆเหมือนจักแร้ที่เปียกเหงื่อ
มึงน่าจะต้องเคยเลียมาเยอะอยู่นะ
อร่อย
อร่อยเลย อันแรกเลยคืออร่อย
ใช่
เป็นน้ำพริกมันมีค่อนข้างรสชาติค่อนข้างเผ็ดน่าจะเป็นน้ำพริกนรก
ทำไมถึงเป็นน้ำพริกนรก
ไม่มันไม่น่าจะเป็นอะไรอย่างอื่นนอกจากน้ำพริกเลยอะขอตอบว่าเป็นน้ำพริกนรกแล้วกันเพราะมันเผ็ด
น้ำพริกนรกเนาะ
ใช่หวานหวานเผ็ดเผ็ด
ไม่มั่นใจอ่ะแต่น่าจะเป็นพวกเดาว่าน่าจะเป็นพวกกิมจิอย่างนี้
พวกกิมจิ
กิมจิ
กิมจิ
กิมจิเลย
ปลาดุกผัดเผ็ดเหรอผัดปลาดุกรสชาติประมาณเนี้ย
รสชาติเป็นผัดปลาดุกเลยใช่ไหม
เออใช่
มันมีความเป็นปลาดุกอยู่ใช่ไหม
ไม่รู้ <laughs> แต่เครื่องแกงมันมีความอ่ะ
เครื่องแกงมันมีความตอบว่า
ปลาดุกผัดเผ็ดจ้า
ปลาดุกผัดเผ็ด
มันหมูไงล่ะ
ตอบว่ามันหมูนะ
ใช่ครับมันหมูครับ
แต่เป็นเครื่องแกงแน่ๆอะแต่ว่าไม่รู้ไม่แน่ใจว่าพริกแกงเครื่องแกงอะไรอะเครื่องแกงเขียวหวานพี่ต้า
สรุปตอบว่า
เครื่องแกงเขียวหวานค่ะ
เครื่องแกงเขียวหวานและคำตอบคือ น้ำพริกเผาจ้า
นรกมันก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันป่ะ
มันไม่ใช่นรกไงอันเนี้ย
แต่พี่อยู่นรก
อุ้ย เดี๋ยวนี้มีแรงนะ น้ำพริกเผา
โอ้ ไปกิมจิได้ไงก่อนประเด็น
น้ำพริกเผาจ้า มันไม่เหมือนเครื่องแกงเขียวหวานเลยนะ
ปลาดุกใส่พริกเผาปะใส่นะ
ใส่เนาะแต่ไม่มีปลาดุกไง
เออแต่แบบมันก็เราไม่คิดว่ามันจะมาแค่นี้อะเนาะ
น้ำพริกเผา
เยี่ยมมากเลย เออก็จริงอ่ะก็น้ำพริกเผาเลยแหละไม่ได้เลยเนี่ย
ทำไมเป็นคนไม่ชอบกินหรอ
ไม่ชอบไม่ชอบเออมันกินเยอะๆแล้วผมเลี่ยน
จริงหรอ
จะเลียไหม จะเลียไหม จะเลียไหม
โอเคนะ ลาบลิ้นจ้ะ
ฮะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ ทำไมมันเหยๆอ่ะ
เอ ออ่ะ
อุ๊ยรู้ละ
อ่ะ
ท้อ เป็นท้อ
มันลื่น
มันลื่น
เออมันแบบว่าแบบพื้นผิวมันเกลี้ยงๆอ่ะเออ texture มันไม่มันเป็นเรียบลื่นอ่ะ
อ่า
คุ้นเลยอ่ะ
คุ้นเลยนึกถึงอะไรบ้าง
คุ้นเลย
จักรแล
เออ เออใช่คุ้นเลยจักรแล้
มันคุ้นมันหอมใบเตยอะไรอย่างเงี้ยอีแต่มันหยุ่ยนะเพราะมันทำไมต้องให้เลียแบบนี้ด้วยวะ
มันนิ่มอ่ะอะไรนิ่มๆวะหนูว่าน่าจะเป็นของกินหนูคิดว่าน่าจะเป็นขนมชั้นไหมนิ่มๆอ่ะโอ๊ยโอ๊ย ตกแรงเหลือเกินขอตอบด่วนๆเลยขนมชั้นค่ะ
ตอบว่า
ขนมชั้น
ขนมชั้น
นายนึกถึงแต่พวกลูกอมอีกแล้วอ่ะชุบปะชุบมันเป็นแบบเรียบๆอ่ะ
แล้วชุบชุบแม่อร่อยเหรอ
มันอร่อยอ่ะแต่อาจจะเป็นรสมันรสไม่อร่อยหรือเปล่า
เปียกปูนไหม
ตอบว่า
ขนมเปียกปูนเพราะว่าหอมใบเตย
ขนมเปียกปูนเพราะว่าหอมใบเตยเนาะ
อืม
วุ้นป่ะวุ้น
ตอบว่า
วุ้น
วุ้นเนาะ
ครับ
อ่ะตอบเลยแล้วกัน
ตอบว่า
วุ้นมะพร้าวครับ
วุ้นมะพร้าว
อ่าใช่
ถ้าข้อนี้ผิดทำไงดี
ทำไงดี ไม่กล้ามั่นด้วยดิ <laughs> อ่ะถ้าผิดผมอมของตรงหน้าเลย
อมมาเลย
เฮ้ย
จริงเปล่า
อมอะไรวะ
ต้องบอกก่อนว่าถ้าเฉลยข้อนี้มาห้ามด่าน้องนะ หนึ่งสองสาม
อะไรอ่ะ แล้วกินเปียกปูน
ฮะ โห ไม่ได้ นายไม่กินของเขา โอ้แอะ แอะ
รสชาติที่เลียไปเป็นยังไง
แอะมันแบบไม่อร่อยอ่ะ
อุ๊ย เนื้อวัวเหรอ อุ๊ยแรงมาก
ทำไมถึงคิดว่าเป็นขนมชั้นอ่ะ
มันนิ่มๆไงอ่ะก็ไม่คิดว่าจะเอาเนื้อดิบแบบมาให้ชิมมา
โอ้โห
สิ่งของ เนื้อไก่หรอทำไมมันเป็นกลิ่นวุ้นวะ
อ่ะถ้าผิดผมอมของตรงหน้าเลยอ่ะถ้าผิดผมอมของตรงหน้าเลย เฮ้ยเมื่อกี้ขัดปะ เมื่อกี้ขัดปะ
ไม่ได้ขัด
ไม่ขัดด้วยเหรอ
เป็นไงอึ้งไหมล่ะ
อึ้งอันนี้เซอร์ไพรส์อันนี้เซอร์ไพรส์
และเฉลยคือ
เนื้อ
ขนมเปียกปูนจ้า อันนี้ก็มาหลอก
ก็ไม่ถูกอยู่ดี
เพราะว่าที่จริงคือขนมเปียกปูน
โอ้ยเกือบแล้ว ดี
อมเลยเหรอ ซอยจุเลยเหรอ
แต่คำตอบที่ถูกต้องคือขนมเปียกปูน คือเปียกปูนจ้า
ไม่เห็นมีกลิ่นเหมือนเมื่อกี้เลยอ่ะ
พอที่เรียนคือเปียกปูนจ้า
เมื่อกี้เขาคิดว่าตัวเองอ่ะกลิ่นเพี้ยนไปหมดแล้วอ่ะ
จะเลียไหม จะเลียไหม จะเลียไหมจะเลีย
เป็นไงบ้าง challenge วันนี้
ค่อนข้างสนุกนะแม่ นะพ่อพูดผิด ใช่รู้สึกว่ามันก็โอเคแล้วรู้สึกว่ามันง่ายได้แหละ มันง่ายนะรู้หลายอย่างอย่างเช่นน้ำพริกอะไรเราก็รู้ว่ามันเป็นน้ำพริกนะ
แต่ว่าอาจจะแบบจำชื่อไม่ได้
ใช่
ลืมชื่อไปบ้างคิดว่าข้อไหนยากสุด
นายว่าน่าจะเป็นข้อแรกๆอ่ะ เพราะมันยังจับทางไม่ได้ อาจจะเป็นนายว่าเป็นข้อลิ้นจี่อ่ะ เพราะว่ามันแบบว่าไม่คิดว่าจะเอาแบบไม่แกะมาให้เลีย คือแบบใครจะไปเคยเลียอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีแบบสัมผัสแรกอ่ะ
ยากไหม
ยากนะ
ยากใช่ไหม
มันเอาจริงมันเซอร์ไพรส์ด้วยที่ไม่คิดว่าพี่จะเอาแบบลิ้นจี่เอาเงาะอะไรอย่างงี้มาแต่พอมีลิ้นจี่มาข้อแรกอ่ะข้อหลังอ่ะเราเริ่มคิดออกทางนั้นได้หมดแล้ว
อยากเห็นใครเล่นรู้มา
แต่เห็นใครเล่น
คุณอีฟไง เขาแบบว่าเขามั่นอกมั่นใจในเรื่องแบบนี้
อ๋อมั่นใจว่าลิ้นดี
แล้วลีลาการเลียเขาน่าจะดีมากๆ
สนุกอันนี้ชอบ
ชอบใช่ไหม
ชอบ เหมือนแบบผมไม่ค่อยได้เล่นแบบพวก ประสาทสัมผัสด้วยอ่ะก็เลยแบบจะชอบ
ค่ะทุกคนนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพวกเราด้วยนะคะตอนนี้จะเดินทางมาถึง 300,000 sub แล้วก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณล่วงหน้าทั้ง 300,000 คนนะคะแล้วก็ทะลุไป 400,000 ด้วยกันนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะก็จะมี challenge ที่มันแปลกๆใหม่เข้ามาเยอะแยะเลย
เอ้ยนี่ไม่ใช่ละอันนี้ปั่นแล้วพี่ ถุงก๊อบแก๊บหรือเปล่า เอาดีๆเอาดีๆ
กวนตีนดินะ เอามา
เอาแล้วเอาแล้วสาบานอะไรไว้เปล่า
หยุด นางพีรุน อยู่กันดีๆไม่ได้ใช่ไหม
มาจากภาพยนตร์เรื่อง
บีเบลเลอร์นาคี
คุ้นว่า ลองตูด
มึงเลียตรงไหนวะเนี่ย
เลียหลายอย่างอยู่นะ
นี่ซื้อหน้าหอด้วยใช่ไหม
เฮ้ย
ลิ้นจี่หน้าหอนะ
ไหนช่วยทำลิ้นจี่หน้าหอทำยังไง
ลิ้นจี่หน้าหอ
ลิ้นจะเป็นยังไงบ้าง
ลิ้นจี่หน้าหอทำไมพี่
ลิ้นมันจะต้องเป็นยังไง
ลิ้นจี่ที่ขายหน้าหอ
อ๋อโอเค
โหท่อบักน้อยน้อยนี่เป็นตามอยลายแท้มาพ่อใหญ่สิพาไปชาวมอ